สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดำกรีนครับ <laughs> โอ้ป๋าตุงขับเองเลยครับ
ไปอยู่นอกขนาดรถไถยังโล่งเลย
โอ้ชันนะวะ ทางลงชันแท้ลูกพี่
ไม่แรงเลยต้องใช้ต้องต้องเพิ่มอีกสัก สักเกลียวแล้วเนี่ย ต้องใช้ต้องเพิ่มอีกสักเกลียวเนี่ยไม่แรงเลยว่ะ จัดเต็มกำลังปัง เรียบร้อย
อ่ะ
พูดพูดพูดปัง
อยู่กับงานบ่อเก่าครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ใครเที่ยวแรกก็ ดูเอาครับ
เต็มกำลังหน่อยเราพูดพูดพูดปึ้งโอ้
เรียบร้อยได้แล้ว
เอาหมดแรงก็เติมแรงเยอะเกินมันเยอะ
เป็นไงครับป๋า ขาย เปิดทางอีก โอ้ โหอันตรายเหรอวะ เฮ้ยตกใส่หัวอีกละโอ้
แล้วเกือบแล้ว
อันตรายแท้ ว้า ตกต่อหน้าเลยนั่นน่ะ ฮะ ใครจะโยน
ใครอะไรรู้
ใครวะพี่ดา เอาลีกลีกหน่อยลีกหน่อย เดี๋ยวป๋าจัดให้เต็มระบบครับ โอ้เปิดทางใหม่เลยลูกเพ่
เออเบรกหน่อย
<laughs> ยุไปใส่แมคโครอีกละ
การตั้งประหยัดน้ำมันไว้ ค่าเท่ากันลองดูแล้วลองหมุนประหยัดลองลองประหยัดดูแล้ว
แล้ว
จะปูให้สูงขึ้นหน่อยครับโอ้
บอกให้เอาดินหน้าตักมาใส่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วครับน้องน้ำเหลือง
ก่อน ทางเลย ย่ำหมดย่ำ
ทำไมต้องเปิดประตูถอยตัว มองไม่เห็นบ่
รถไม่มีกระจกอ่ะ
อ๋อรถไม่มีกระจกบ่
ได้
ได้รถเบาอ่ะได้
เออ ได้อยู่เออรถเบา
ได้อยู่ได้อยู่รถ
ต้องเอารถเบาย่ำด้วยไหมนี่
ย่ำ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 
อ่าสักสองสามพุ่งกีอ่ะ
ย้ำทางเลยได้ อู้ไม่ต้องย้ำหรอกถ้ามันจะจมไงมันก็จม
เนี่ย นี่นี่เป็นไง
ยังไงก็จมอ่ะ จม
ลองลองย้ำทางดูก่อนนะ ย้ำเยอะมันก็จมอย่าไปย้ำเยอะเดี๋ยวมันจะเสีย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะจมเดิม
พูดพูดกับรถแรงนี่พูดยากนะ
ไม่ก็รถไถมันย้ำแล้วไงรถไถมันดันเจ็บๆแล้วไง
อ๋อแจ๋ว
เออถ้าเป็นดินทรายอ่ะเออพอย้ำดูแล้วมันมันมัน อันนี้ดินโคลนอยู่ข้างล่างเราย้ำไปยิ่งแต่เละ
ใช่ไหม
ย้ำทำไม ถ้ามันจะจมอ่ะยังไงก็จม
ใช่ไหม โอ้มีดินแห้งไปแล้วครับเมื่อวานนี้ดินเปียกจ๋าเลยครับ เปียกจ๋าเลยอ่ะเมื่อวานอ่ะ ไปลูกพี่ โอ้ เจ้า โอ้แน่นปก ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม
แล้วพี่แม่อ่ะ
สวัสดีครับ